เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการทันข่าววุฒิสภานะคะ ในวันนี้อยู่กับดิฉันอันธิยาเนติรพีศักดิ์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการทันข่าววุฒิสภาได้นะคะ ผ่านทางหน้า Facebook Fanpage วุฒิสภาค่ะ ตลอดจน Facebook Fanpage Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทยนะคะ มาติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ ความเคลื่อนไหวของสมาชิกวุฒิสภาค่ะ ตลอดจนประเด็นด่วนประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นทั้งทางสังคมและการเมืองไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เจอกันเวลามงคล 9 นาฬิกาแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะขออนุญาตเติมเต็มสาระน่ารู้นะคะ เปิดช่วงรายการสาระน่ารู้นะคะ โดยเฉพาะเราก็ต้องขอขอบพระคุณแหล่งข้อมูลเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณข้อมูลบทความทางวิชาการจากสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะ ที่ผลิตโดยสำนักกฎหมายนั่นเองนะคะ เป็นวารสารจุลนิตินะคะ วันนี้นะคะเราจะนำเสนอนะคะ หน้าที่ 37 นะคะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า หน้าที่ 37 นะคะ ประเด็นนี้ เป็นเติมเต็มสาระน่ารู้นะคะ ที่ทางทีมงานรายการทันข่าววุฒิสภาของเรานั้นพยายามที่จะมาค้นคว้านะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งเป็นบทความที่มีประโยชน์นะคะ เป็นบทความเรื่องพัฒนาการของปัญญาประดิษฐ์และสิทธิต่างๆตามกฎหมายมาเติมเต็มสาระน่ารู้ตรงนี้กันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ผู้เขียนก็คือนายณษภรแก้วขุนทรนะคะ ที่เขียนหัวข้อพัฒนาการของปัญญาประดิษฐ์และสิทธิต่างๆตามกฎหมายต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะคะ ว่าปัจจุบันเนี่ยความก้าวหน้าของระบบเทคโนโลยีสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษย์ทั่วโลก ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การเงิน การคมนาคมและด้านอื่นๆ มนุษย์สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้หลายรูปแบบจากสมาร์ทโฟน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในยุคที่ผู้คนจะต้องระวังตัวจากโรคโควิด -19 ที่ถาโถมเข้ามานี่นะคะ แน่นอนถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้ว แต่เราก็มีบทเรียนในเรื่องนี้อยู่ ซึ่งการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นเกิดผลกระทบมากมายต่อมวลมนุษยชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่กระนั้นก็ไม่ได้ทำให้ความก้าวหน้าของระบบเทคโนโลยีถดถอยไปแต่อย่างใดนะคะ นักวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ทั่วโลกต่างไม่หยุดนิ่งในการสรรหาเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาพัฒนาคุณภาพชีวิตของพลเมืองโลก ให้สามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ผ่านระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย และตอบโจทย์การดำรงชีวิตของมนุษย์ ซึ่งนั่นก็คือปัญญาประดิษฐ์ที่มนุษย์ได้คิดค้นขึ้น เพื่อตอบโจทย์ต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะ เมื่อปัญญาประดิษฐ์เกิดขึ้นมาดังกล่าวนะคะ ปัญหาในทางกฎหมายก็มีตามมามากมาย โดยเฉพาะสิทธิต่างๆตามกฎหมาย อันเกิดจากปัญญาประดิษฐ์จะได้รับการคุ้มครองหรือไม่อย่างไร ซึ่งบทความทางวิชาการนี้นะคะจะสะท้อนถึงพัฒนาการของปัญญาประดิษฐ์ สิทธิและความคุ้มครองตามกฎหมาย เพื่อให้ผู้สนใจนั้นได้ศึกษาค้นคว้าดังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าปัญญาประดิษฐ์คืออะไร หนึ่งในเทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้าที่สุดในปัจจุบันนั่นแหละค่ะ คือปัญญาประดิษฐ์นะคะ หรือตัวย่อก็คือ AI นั่นเองนะคะ Artificial Intelligence ค่ะ ซึ่งอาจนิยามได้ว่าเป็นแนวทางการพัฒนาทางด้านคอมพิวเตอร์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์คิดและตัดสินใจได้ใกล้เคียงกับมนุษย์ โดยอาศัยหลักการจากการศึกษาวิธีคิด การตัดสินใจหรือหลักของเหตุผลจากมนุษย์นะคะ เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาศักยภาพของเครื่องคอมพิวเตอร์ ให้สามารถตอบสนองการทำงานที่มากกว่าเป็นเพียงเครื่องจักรกลหรือโปรแกรมทั่วไป โดยเริ่มจากการนำแนวคิดดังกล่าวมากำหนดเป็นขั้นตอน ให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงาน แก้ปัญหาตัดสิน แล้วก็เรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ส่งผลให้เครื่องคอมพิวเตอร์มีความฉลาดมากขึ้น สามารถทำงานในระบบที่มีความซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องอาศัยแรงงานจากมนุษย์ค่ะ ทีนี้เรามาดูปัญญาประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันนะคะ ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่กำลังโด่งดังในปัจจุบันนะคะ ก่อตั้งโดยเดวิดโฮค่ะคุณผู้ชมนะ ชื่อว่า Midjourney นะคะ ผู้ร่วมก่อตั้งนะคะ บริษัทฮาร์ดแวร์ Leap Motion นั่นเองนะคะ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะคะ ปัญญาประดิษฐ์ Midjourney ดังกล่าวนั้นมีความสามารถในการสร้างสรรค์รูปภาพ ผ่านการใส่คำขยายความที่บ่งบอกถึงลักษณะ หรือองค์ประกอบที่ต้องการให้ปรากฏอยู่ในภาพนั้นๆ ทั้งนี้ Midjourney ไม่ใช่ปัญญาประดิษฐ์แรกที่สามารถสร้างสรรค์ภาพได้ในอดีตนะคะ คือมันไม่ใช่เป็นปัญญาประดิษฐ์แรกนะคะที่สามารถสร้างภาพได้นะคะ ซึ่งถูกสร้างโดย OpenAI และ Imagen ซึ่งสร้างโดย Google ก็สามารถสร้างภาพวาดได้มาก่อนเหมือนกันค่ะ แต่หนึ่งในเหตุผลสำคัญนะคะที่ทำให้ Midjourney เป็นที่นิยมนะคะ เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย ใช้งานก็ไม่ยุ่งยาก สามารถใช้งานผ่านสื่อสังคมออนไลน์อย่าง Discord ในการสร้างสรรค์ผลงาน นอกจากนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็มีความสวยงามคล้ายกับให้ศิลปินที่เป็นมนุษย์วาดเลยค่ะ และลักษณะของงานภาพเนี่ยนะคะ ก็คล้ายกับการใช้เทคนิควาดแบบป้ายแปรงสีทำให้งานมีเสน่ห์แล้วก็น่าฉงนใจว่ามีนัยยะแอบแฝงอยู่หรือเปล่า ทีนี้เรามาดูค่ะปัญญาประดิษฐ์กับแรงงานมนุษย์นะคะ ปัญหาสำคัญที่ทั่วโลกกำลังตระหนักในปัจจุบันก็คือปัญญาประดิษฐ์อาจจะเข้ามาทดแทนแรงงานมนุษย์ และอาจทำให้เกิดปัญหาการว่างงานของแรงงานจำนวนมาก ปัญหานี้นะคะจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อระบบแรงงานทั่วโลก ถึงแม้ว่าปัจจุบันในวงการอุตสาหกรรมต่างหันมาใช้เทคโนโลยีแทนที่แรงงานมนุษย์เป็นจำนวนมากแล้ว แต่ก็ไม่อาจเทียบกันได้หากปัญญาประดิษฐ์ในปัจจุบันที่มีความสามารถในการรวบรวมและวิเคราะห์ประมวลผลข้อมูลต่างๆ ซึ่งในอดีตค่ะคอมพิวเตอร์ไม่สามารถทำได้ เข้ามาแทนที่แรงงานวิชาชีพเหล่านี้ได้ และก็ในปัจจุบันค่ะระบบปัญญาประดิษฐ์นั้นสามารถทำงานที่เป็นงานวิชาชีพดังกล่าวได้บ้างแล้ว ทั้งการตรวจสอบบัญชี สัญญาทางกฎหมาย หรือการวิเคราะห์ข้อมูลทางการแพทย์ จากการศึกษาของ คาร์ล เบเนดิกต์ เฟรย์แล้วก็ไมเคิล เอ นะคะ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดคาดการณ์นะคะว่าประมาณ47%ของการจ้างงานทั้งหมดในสหรัฐอเมริกาจะถูกทดแทนภายใน 10-20 ปีข้างหน้า โดยงานที่มีความเสี่ยงสูงอยู่ในสายงานการคมนาคมและการขนส่ง สายงานออฟฟิศ แรงงานในสายงานการผลิตและกลุ่มงานบริการ ในอนาคตอาจต้องมีการกำหนดหลักเกณฑ์เพื่อควบคุมการเข้ามาแทนที่แรงงานของปัญญาประดิษฐ์ เพื่อเป็นการเปลี่ยนผ่านความเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ ไม่ให้ปัญหาการว่างงานส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง และประเด็นสำคัญคือมนุษย์ต้องเรียนรู้และปรับตัวให้สามารถทำงานร่วมกับปัญญาประดิษฐ์ได้ ซึ่งจะเป็นการเสริมประสิทธิภาพของการทำงานของมนุษย์และปัญญาประดิษฐ์ได้อย่างยอดเยี่ยม ทีนี้เรามาดูปัญหาสถานะทางบุคคลของปัญญาประดิษฐ์กันบ้างนะคะ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนั้นย่อมมีปัญหาตามมาอยู่บ่อยครั้ง โดยหนึ่งในปัญหาสำคัญที่ไม่อาจมองข้ามได้นอกจากปัญหาแรงงานก็คือปัญหาสถานะทางกฎหมายของปัญญาประดิษฐ์ทั้งนี้หากพิจารณาถึงสถานะทางกฎหมายของปัญญาประดิษฐ์แล้ว ต้องพิจารณาถึงขอบเขตคำจำกัดความของกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันอย่างถี่ถ้วน และพิจารณาไปถึงเจตนารมณ์ของกฎหมายด้วยนะคะว่า มุ่งคุ้มครองบุคคลใด และมีจุดประสงค์ของกฎหมายเพื่ออะไร ในกรณีนวัตกรรมของปัญญาประดิษฐ์นั้นนะคะประเทศไทยมีกฎหมายอยู่หลายฉบับที่คุ้มครองนวัตกรรม โดยเฉพาะกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาประเภทต่างๆในกรณีของการคุ้มครองปัญญาประดิษฐ์ตามกฎหมายไทยนั้น ก็มีข้อถกเถียงในทางวิชาการว่าปัญญาประดิษฐ์เป็นทรัพย์สินหรือไม่ และเป็นทรัพย์สินประเภทใด เมื่อพิจารณากฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งเป็นกฎหมายทั่วไปแล้วพบว่าได้กำหนดให้ทรัพย์สิน หมายความรวมถึงวัตถุที่มีรูปร่าง และวัตถุที่ไม่มีรูปร่าง ซึ่งอาจมีราคา หรือถือเอาได้ อย่างไรก็ตามวัตถุที่ไม่มีรูปร่างที่สามารถถือเอาได้ ดังเช่นที่กล่าวมา จะได้รับความคุ้มครองเมื่อมีกฎหมายพิเศษมารับรองสิทธิและหน้าที่ ซึ่งในที่นี้หมายถึงกฎหมายว่าด้วยทรัพย์สินทางปัญญา และกฎหมายว่าด้วยสิทธิบัตร ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการคุ้มครองนวัตกรรม โดยได้กำหนดเงื่อนไขการยื่นจดทะเบียนเพื่อคุ้มครองสิทธิ และข้อยกเว้นในการคุ้มครองสิทธิเหนือสิ่งประดิษฐ์บางประเภท ที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อย โดยพระราชบัญญัติสิทธิบัตรพุทธศักราช 2522 มาตรา 9 วงเล็บ 2 และวงเล็บ 3 กำหนดให้การประดิษฐ์ที่เป็นกฎเกณฑ์และทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ หรือระบบข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานของคอมพิวเตอร์นั้น ไม่ได้รับความคุ้มครองทางกฎหมาย ซึ่งอัลกอริทึมถูกตีความในทางวิชาการว่าเป็นส่วนหนึ่งของทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ดังนั้นจึงไม่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายว่าด้วยสิทธิบัตร อย่างไรก็ตามการทำหน้าที่หรือการใช้สอยหรือฟังก์ชัน และผลทางเทคนิค Effects ที่เกิดขึ้นจากโปรแกรม อาจได้รับความคุ้มครองในระดับสากลนะคะ ซึ่งกรณีหลังนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนในทางปฏิบัติ เพราะว่าบางคดีก็ได้รับความคุ้มครอง แต่บางคดีศาลก็ตัดสินไม่คุ้มครองให้ ข้อพิจารณาว่าปัญญาประดิษฐ์ควรเป็นเพียงทรัพย์สินหรือมีสถานภาพบุคคลทางกฎหมาย ในลักษณะใกล้เคียงกับมนุษย์หรือไม่ ยังมีอีกหลายประเด็นที่สาธารณชนให้ความสนใจ เช่น ถ้าปัญญาประดิษฐ์สามารถสร้างสรรค์ผลงานอันมีลิขสิทธิ์ได้ด้วยตัวเอง หรือประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาเอง สองกรณีดังกล่าวนี้จะมีผลทางกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาอย่างไร และใครควรเป็นเจ้าของชิ้นงานดังกล่าว ระหว่างปัญญาประดิษฐ์ หรือผู้พัฒนาปัญญาประดิษฐ์ นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ส่วนบุคคลของมนุษย์และปัญญาประดิษฐ์ เช่น การนำหุ่นยนต์ผู้ดูแลคนในครอบครัว ทั้งเด็กที่เติบโตขึ้นมาและผู้สูงอายุที่ผ่านการดูแลจนผูกพันต่อกัน ไปทำลายหรือทำให้พ้นสภาพเมื่อครบกำหนดอายุตามสัญญา ให้บริการลักษณะต่างๆ หรือการแก้ปัญหากรณีอื่นๆ รวมถึงความเสียหายที่เกิดจากการใช้งานทั้งหมด บุคคลใดจะเป็นผู้ชำระหนี้ปัญหาดังกล่าวนี้ ในปัจจุบันนะคะก็ได้มีการตั้งคำถามกันอยู่มากในวงการทางวิชาการ และได้ข้อสรุปตรงกันว่าต้องแยกการคุ้มครองปัญญาประดิษฐ์ออกเป็นหลายประเภท เพราะว่ามีลักษณะที่แตกต่างกัน ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้กค่ะ สถานภาพของปัญญาประดิษฐ์ กลุ่มที่สามารถทำงานอัตโนมัติได้ในระดับเบื้องต้นนะคะ หรือระดับที่สามารถคิดเป็นเหตุเป็นผล วางแผนแก้ปัญหา เรียนรู้ได้เองจากประสบการณ์นะคะ หรือที่เรียกว่า AGI นี่ก็คือเรียนรู้ได้เองจากประสบการณ์นะคะ ส่วนแก้ปัญหาในระดับเบื้องต้นอัตโนมัติเรียกว่า NAI เป็นตัวย่อนะคะ คือทั้งสองนี้ก็ควรมีลักษณะเป็นเพียงทรัพย์สินของเจ้าของงานหรือผู้พัฒนา ขอค่ะ สถานภาพของปัญญาประดิษฐ์กลุ่มที่สามารถคิดเชิงนามธรรมได้ เรียนรู้ได้และตัดสินใจได้เองอย่างมีอิสระเหนือการควบคุมใดๆ ตัวนี้มีชื่อย่อว่า ASI นะคะ หรือว่า Artificial Super Intelligence มีสองฝ่ายให้ความเห็นไว้ก็คือฝ่ายสนับสนุนให้มีการคุ้มครองสถานะบุคคลของปัญญาประดิษฐ์ประเภทนี้นะคะ ก็เห็นว่าเมื่อปัญญาประดิษฐ์มีสติปัญญาและความรู้สึกในลักษณะเดียวกันกับมนุษย์ ก็ควรที่จะได้รับการคุ้มครอง แต่ว่าอีกฝ่ายนะคะ หรือที่เรียกว่า Green Ethics นี้นะคะ มีความเห็นตรงกันนะคะว่า โดยเห็นว่าไม่ควรที่จะคุ้มครองปัญญาประดิษฐ์เทียบเท่ากับมนุษย์หรือว่าสัตว์อื่นๆที่มีปัญญา ดังนั้นเนี่ยปัญญาประดิษฐ์ในปัจจุบันที่สามารถประมวลผลคิดเป็นเหตุเป็นผล วางแผนแก้ปัญหาและเรียนรู้ได้เองจากประสบการณ์นะคะ หรือว่า AGI ซึ่งรวมถึง Midjourney DALL-E DALL-E และ Imagen ที่กำลังโด่งดังในปัจจุบันจึงควรมีลักษณะเป็นเพียงทรัพย์สิน ไม่ใช่บุคคลตามกฎหมายค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อปัญญาประดิษฐ์ที่มีความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานไม่สามารถเป็นผู้ทรงสิทธิได้ เพราะไม่มีสถานภาพ ไม่มีสภาพบุคคลทางกฎหมาย จึงมีประเด็นตามมาว่าผลงานที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นนั้น จะเป็นทรัพย์สินทางปัญญาหรือไม่ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ปัญหาปัญญาประดิษฐ์สร้างสรรค์ผลงานที่อาจมีทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ ทีนี้เรามาดูผลงานสร้างสรรค์ของปัญญาประดิษฐ์นะคะ ซึ่งอาจมีลิขสิทธิ์นะคะ ทาง The Day a Computer Writes a Novel ก็คือนวนิยายที่ถูกสร้างสรรค์ด้วยปัญญาประดิษฐ์นะคะ โดยผู้ควบคุมก็คือนักวิจัย Future University Hakodate นะ ภายใต้การดูแล ของทาง ฮิโตชิ ที่พัฒนาปัญญาประดิษฐ์ให้มีแนวคิดคล้ายมนุษย์ที่สามารถเขียนนวนิยายได้เองเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ โดยมนุษย์เป็นผู้วางเค้าโครงเรื่องนะคะ แล้วก็ให้คำศัพท์เพื่อการประมวลผลจากนั้นเนี่ยปัญญาประดิษฐ์ก็จะทำหน้าที่ในการวิเคราะห์แล้วก็สร้างสรรค์เป็นเรื่องสั้น และได้นำเรื่องสั้นดังกล่าวส่งเข้าประกวดในการแข่งขันด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการประกวดการเขียนนวนิยายระดับนานาชาติระดับชาติเลยนะคะ ซึ่งนวนิยายจากปัญญาประดิษฐ์ข้างต้นเนี่ยปรากฏว่าก็ได้ผ่านเข้ารอบแรกนะคะของการประกวดในครั้งนี้ด้วยนะคะ ส่วน DALL-E นะคะ และ Midjourney นะคะเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถสร้างสรรค์งานภาพต่างๆ ซึ่งก็ปรากฏว่าได้รับความสนใจมากขึ้นในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ศิลปินหลายคนได้ใช้ระบบ AI สร้างสรรค์ภาพขึ้นมาเพื่อหารายได้ในเว็บไซต์ต่างๆ แต่ว่าในปัจจุบันนะคะ หลายเว็บไซต์ดังกล่าวนะคะ ก็จะลบภาพที่ถูกสร้างสรรค์โดย AI ออกไป โดยให้เหตุผลเชิงกฎหมายว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา เพราะปัญญาประดิษฐ์ต้องอาศัยฐานข้อมูลของศิลปินต่างๆจำนวนมาก เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้น แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานออกมา ซึ่งอาจเป็นข้อโต้แย้งของศิลปินว่าการกระทำดังกล่าวนั้นถือเป็นการทำซ้ำหรือดัดแปลงทรัพย์สินทางปัญญาของบุคคลอื่น ตามหลักกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาหรือไม่ และอาจจะต้องพิสูจน์อีกว่างานสร้างสรรค์นั้นน่ะเป็นผลงานจริงของศิลปิน หรือว่าเป็นงานสร้างสรรค์ที่ปัญญาประดิษฐ์นั้นสร้างขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาดูผลงานสร้างสรรค์ของปัญญาประดิษฐ์ซึ่งอาจมีสิทธิบัตรนะคะ Debus ค่ะ เป็นปัญญาประดิษฐ์ที่คิดค้นโดยสตีเฟนนะคะเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัท Imagination เป็นปัญญาประดิษฐ์ Debus เป็นระบบที่สามารถออกแบบนะคะ แล้วก็คิดค้นบรรจุภัณฑ์อาหารได้นะคะคุณผู้ชม โดยได้ดำเนินการยื่นจดสิทธิบัตร 17 แห่งทั่วโลกทั้งสหรัฐอเมริกายุโรป สหราชอาณาจักรนะคะออสเตรเลีย และแอฟริกาใต้ โดยปัญญาประดิษฐ์เดบัสนี้นะคะมีความสามารถเหนือกว่ามนุษย์ในการคำนวณ สืบค้นฐานข้อมูลจำนวนมหาศาลค่ะ แล้วก็สังเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้นตามที่ถูกออกแบบมานะคะ โดยทางสตีเวน แอล เทเลอร์นี้นะคะ คือต้องการให้เดบัสเนี่ยเป็นเครื่องจักรที่มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรมเช่นเดียวกับมนุษย์ และเขาก็เชื่อว่าเป็นการทำให้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นั้นมีความสามารถในระดับเดียวกันกับมนุษย์มากขึ้นค่ะ Human Level AI AGI โดยการประดิษฐ์ของ Debus เนี่ยคุณผู้ชมขาก็ถูกนำไปยื่นขอจดทะเบียนต่อสำนักงานสิทธิบัตรยุโรปด้วยนะคะแล้วก็สำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาแห่งสหราชอาณาจักรนะคะ และทางสตีเฟน แอล เทเลอร์อ้างว่าเป็นการค้นพบ ของ Debus โดยที่ไม่มีมนุษย์เข้ามามีส่วนร่วมเลยนะคะคืออ้างว่าการค้นพบของ Debus เนี่ยเป็นการค้นพบที่ไม่มีมนุษย์เข้ามามีส่วนร่วมนะคะแต่ว่าทาง UKIPO หรือว่า UKIPO นี่นะคะแล้วก็ EPO ก็มีคำสั่งปฏิเสธคำขอจดทะเบียนสิทธิบัตรดังกล่าวเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2562 นะคะแล้วก็วันที่ 27 มกราคม 2563 ตามลำดับโดยให้เหตุผลในทางเดียวกันเลยนะคะว่าผู้ประดิษฐ์ ตามกฎหมายสิทธิบัตรนั้นต้องเป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นกฎหมายไม่ได้เปิดช่องให้สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์สามารถเป็นผู้ประดิษฐ์ได้นอกจากนี้ EPO ก็ยังให้ความเห็นด้วยนะคะว่าผู้ประดิษฐ์มีสิทธิและก็หน้าที่ตามกฎหมายหลายประการรวมถึงการโอนสิทธิในการขอรับสิทธิบัตรนั้นไปให้แก่บุคคลอื่นด้วยซึ่งทางเดบัสเนี่ยไม่ใช่บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลจึงไม่สามารถโอนสิทธิดังกล่าวได้ค่ะ คุณผู้ชมทีนี้เรามาดูนะคะว่า ผู้สร้างปัญญาประดิษฐ์เนี่ย จะเป็นผู้ทรงสิทธิในงานสร้างสรรค์ของปัญญาประดิษฐ์ได้หรือเปล่านะทีนี้ถ้าหัวข้อนี้เนี่ยเราก็มาดูกันนะคะว่า กฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญามุ่งคุ้มครองความคิดสร้างสรรค์อันเกิดจากมนุษย์โดยลิขสิทธิ์เป็นสิทธิแต่เพียงผู้เดียวของผู้สร้างสรรค์หรือเป็นไปตามข้อสัญญาที่กำหนดให้ลิขสิทธิ์ตกเป็นของบุคคลใดเป็นการคุ้มครองการแสดงออกทางความคิดมุ่งเน้นความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ปัญญาประดิษฐ์ไม่อาจเป็นผู้ทรงสิทธิ์ ในทรัพย์สินที่มีลิขสิทธิ์ได้เหนือมนุษย์นะคะแต่มนุษย์ผู้สร้างหรือพัฒนาปัญญาประดิษฐ์นั้นเป็นผู้ใช้ความคิดและรวบรวมต่อยอดฐานข้อมูลของปัญญาประดิษฐ์จึงมีสิทธิในการอ้างสิทธิทางทรัพย์สินทางปัญญาที่ปัญญาประดิษฐ์นั้นสร้างขึ้นได้ ส่วนสิทธิบัตรค่ะเป็นสิทธิพิเศษนะคะที่ผู้ที่มีการให้ผู้ประดิษฐ์คิดค้นหรือผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์นั้นได้มีสิทธิ์ค่ะในงานประดิษฐ์นั้นๆในต่างประเทศเนี่ยล้วนมีหลักเกณฑ์ในประเด็นงาน ของปัญญาประดิษฐ์นะคะว่าไม่สามารถขอรับสิทธิบัตรได้เพราะว่าผู้สร้างสรรค์เนี่ยต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นแต่ว่าถ้าเราไปดูในบางประเทศเนี่ยก็ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ผลงานของปัญญาประดิษฐ์แล้วเช่นเดียวกันค่ะเนื่องจากว่ามีนักวิทยาศาสตร์บางส่วนบางกลุ่มเห็นว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยถือเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานสร้างสรรค์นะคะจึงควรได้รับการยอมรับในฐานะนักประดิษฐ์ได้ หลักเกณฑ์ที่ผู้สร้างปัญญาประดิษฐ์นั้นจะเป็นผู้ทรงสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาหรือผู้ควบคุมปัญญาประดิษฐ์ที่ทำให้ปัญญาประดิษฐ์สร้างสรรค์ผลงานควรเป็นผู้ทรงสิทธิใน งานทรัพย์สินทางปัญญา กรณีนี้เนี่ยหากมีข้อตกลงร่วมกันระหว่างผู้สร้างปัญญาประดิษฐ์และผู้ควบคุมปัญญาประดิษฐ์ก็อาจจะไม่เป็นปัญหา เนื่องจากสามารถปฏิบัติตามข้อสัญญาได้ แต่หากไม่มีข้อตกลงดังกล่าว อาจต้องมีภาระการพิสูจน์ให้เห็นว่างานสร้างสรรค์เนี่ยเกิดขึ้นจากบุคคลใด และมีโอกาสสูงที่จำเป็นต้องต่อสู้ในชั้นศาลถึงประเด็นงานสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นด้วยปัญญาประดิษฐ์นั้นมีลิขสิทธิ์หรือไม่ด้วยนะคะ บางประเทศเนี่ยเขาได้ตรากฎหมายยอมรับให้ผู้พัฒนาปัญญาประดิษฐ์นั้นย่อมได้รับความคุ้มครองในฐานะผู้สร้างสรรค์นะคะ อย่างเช่นประเทศนิวซีแลนด์ อินเดีย และสหราชอาณาจักร โดยในมาตรา 9 วงเล็บ 3 ของกฎหมายลิขสิทธิ์ของสหราชอาณาจักรเนี่ยได้วางหลักเกณฑ์ไว้นะคะว่า ในกรณีงานวรรณกรรม นาฏกรรม ดนตรีกรรม หรือศิลปกรรมที่สร้างด้วยคอมพิวเตอร์ ให้ถือว่าผู้สร้างสรรค์หรือผู้ดำเนินการจัดเตรียมที่จำเป็นสำหรับการสร้างสรรค์ผลงาน การปกป้องงานที่สร้างโดยปัญญาประดิษฐ์เนี่ยอาจเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผล หากเป็นการจูงใจให้เกิดการลงทุนในปัญญาประดิษฐ์ โดยมีข้อสังเกตว่าประเทศที่มีการพัฒนาบทบัญญัติเหล่านี้โดยมากเป็นประเทศที่พยายามผลักดันนโยบาย ให้ประเทศเป็นศูนย์กลางระดับโลกด้านปัญญาประดิษฐ์ และศูนย์กลางของนวัตกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลนะคะ หรือว่า Data Driven Innovation นั่นเองค่ะ <coughs> ถ้าย้อนไปคุณผู้ชมเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะคะ ในปีพุทธศักราช 2562 เนี่ย ทางสมาคมระหว่างประเทศนะคะ เพื่อการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่า AIPPI เนี่ย ก็ได้มีการสอบถามความคิดเห็นของประเทศสมาชิกนะคะ ว่างานที่สร้างโดยปัญญาประดิษฐ์นั้นควรได้รับการคุ้มครองหรือไม่คำตอบที่ได้รับแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ โดยกลุ่มแรกเนี่ยเห็นว่างานที่สร้างโดยปัญญาประดิษฐ์นั้นสามารถได้รับการคุ้มครอง ควรมีระยะเวลาคุ้มครอง 25 ปีด้วยนะคะ เพื่อตอบแทนนักลงทุนและนักพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ แต่กลุ่มที่ 2 ค่ะ แย้งว่าการคุ้มครองลิขสิทธิ์ควรเป็นผลมาจากความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เท่านั้นนะคะ ซึ่งมติของ AIPPI Resolution ในประเด็นนี้นะคะ ก็ได้บ่งชี้ว่าการแทรกแซงของมนุษย์และความคิดริเริ่มของมนุษย์ยังเป็นปัจจัยสำคัญในการได้รับความคุ้มครองค่ะ แม้ว่าขณะนี้นะคะ ยังไม่มีบทสรุปในระดับสากลว่าจะมีการคุ้มครองลิขสิทธิ์ ที่สร้างโดย AI ในแนวทางใดนะคะ แต่การไม่มีระบบกฎหมายที่ให้ความคุ้มครองงานที่สร้างสรรค์โดยปัญญาประดิษฐ์เนี่ย แน่นอนว่าอาจจะส่งผลกระทบในเชิงพาณิชย์ได้นะคะ เนื่องจากว่าหากไม่มีการคุ้มครองผลงานเหล่านี้ก็จะถือว่าเป็นผลงานที่ไม่มีลิขสิทธิ์ ทุกคนสามารถใช้แล้วก็ทำซ้ำได้อย่างอิสระใช่ไหมคะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่เป็นผลดีต่อบริษัทที่ลงทุนสร้างปัญญาประดิษฐ์ที่อาจใช้เงินลงทุนในสิ่งต่างๆ ที่ใช้สร้างสรรค์ผลงานอย่างเช่น ปัญญาประดิษฐ์ ที่แต่งเพลงนะคะ ที่อาจมีความเป็นต้นฉบับ แต่ว่าเพลงนั้นเนี่ยกลับถูกบุคคลทั่วไปนำไปทำซ้ำ ไปเผยแพร่ซ้ำอย่างไม่มีข้อจำกัดได้ อันนี้ก็จะส่งผลเสียโดยภาพรวมด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะทีนี้มากันอีกหนึ่งหัวข้อนะคะการคุ้มครองสิทธิของปัญญาประดิษฐ์ตามกฎหมายมาดูกันค่ะโดยที่ปัญญาประดิษฐ์มีบทบาทในการดำรงชีวิตในปัจจุบันนะคะแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดผลกระทบหลายด้านจึงจะเป็นอย่างยิ่งนะคะที่รัฐเองนะคะก็ควรที่จะมีการออกแบบนโยบายมีการออกนโยบายมาเลยนะคะหรือว่ามีบทบัญญัติทางกฎหมายเข้ามาควบคุมหรือกำหนดเกี่ยวกับบทนิยามสิทธิหน้าที่แล้วก็ความรับผิดของปัญญาประดิษฐ์นะคะความรับผิดชอบต่างๆนะให้สอดคล้องกับสภาพการในปัจจุบันค่ะโดยประเทศไทยอาจกำหนดให้มีการคุ้มครองผลงานหรือสิ่งที่ปัญญาประดิษฐ์สร้างสรรค์ขึ้นในกรอบของกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาประเภทใหม่เป็นกฎหมายเฉพาะนะคะโดยไม่จัดเข้าประเภทตามรูปแบบของกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาที่มีอยู่เดิมและต้องกำหนดกฎเกณฑ์ให้ชัดเจนว่าผลงานหรืองานประดิษฐ์ของปัญญาประดิษฐ์ดังกล่าวนั้นเนี่ยมนุษย์สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ผลงานได้ถึงระดับใดจึงจะจัดเป็นงานสร้างสรรค์หรืองานประดิษฐ์ของปัญญาประดิษฐ์อันจะทำให้ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายต่อไปซึ่งการบัญญัติกฎหมายเฉพาะขึ้นมาดังกล่าวนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ในส่วนของความรับผิดจากการละเมิดสิทธิในผลงานสร้างสรรค์ของปัญญาประดิษฐ์หรือในกรณีที่มีการโอนสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาของปัญญาประดิษฐ์ให้แก่บุคคลอื่นต่อไปรวมทั้งควรพิจารณาถึงการกำหนดความรับผิดจากการกระทำละเมิดโดยปัญญาประดิษฐ์ต่อบุคคลภายนอกอย่างชัดเจนและเหมาะสมด้วยนะคะ กล่าวโดยสรุปก็คือเมื่อมีการพัฒนาความเปลี่ยนแปลงก็ย่อมเกิดขึ้นค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในด้านของเทคโนโลยีที่สามารถพัฒนาศาสตร์ทุกระบบและทุกแขนงให้ก้าวล้ำไปข้างหน้าผ่านปัญญาประดิษฐ์ที่มีบทบาทอย่างมากในการยกระดับการทำงานและช่วยเหลือมนุษย์แต่กระนั้นเนี่ยกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะยังไม่สอดคล้องต่อการกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจากเทคโนโลยีหรือปัญญาประดิษฐ์ได้ดังนั้นเนี่ยนักกฎหมายในยุคดิจิทัลนี้จึงต้องปรับตัวขนาดใหญ่เพื่อให้มีความรู้ในบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่สอดคล้องกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วทางนี้เพื่อให้กฎหมายสามารถสอดคล้องกับความเป็นจริงในแต่ละยุคแต่ละสมัยได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลด้วยนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งสาระความรู้นะคะที่ทางทีมงานรายการทันข่าววุฒิสภาของเราไปค้นคว้ามาจากบทความทางวิชาการที่ผลิตขึ้นโดยสำนักกฎหมายสังกัดสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาและต้องขอบคุณผู้เขียนด้วยนะคะนายณษภรแก้วขุนทองนะคะที่เขียนบทความทางวิชาการเรื่องพัฒนาการของปัญญาประดิษฐ์และสิทธิต่างๆตามกฎหมายนะคะคุณผู้ชมโดยสรุปแล้วนะคะเราก็ยังไม่มีบทบัญญัติทางกฎหมายนะคะเพื่อที่จะกำหนดแนวทางในเรื่องนี้นะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะและต้องขอบคุณข้อมูลที่ บรรดานักวิชาการนักกฎหมายได้เรียบเรียงผ่านบทความทางวิชาการนี้ด้วยนะคะเพราะว่าจะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลการค้นคว้าที่สำคัญนะคะเผื่อในอนาคตเนี่ยทางรัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในด้านนี้รวมเฉพาะทางกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะคะในการกำหนดนะคะ กลยุทธ์การทำงานต่างๆนะคะยุทธศาสตร์ในการทำงานนะคะเพื่อที่จะรองรับระบบปัญญาประดิษฐ์ในประเทศไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นถ้าได้เห็นบทความทางวิชาการแบบนี้ก็จะเป็นแหล่งค้นคว้าหาข้อมูลที่สำคัญนะคะเพื่อที่จะนำไป เป็นส่วนหนึ่งในการวิเคราะห์เพื่อที่จะออกนโยบายให้สอดรับกับสภาพการในปัจจุบันด้วยนะคะคุณผู้ชมเอาละค่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปก็ต้องทิ้งท้ายฝากไปยังฝ่ายบริหารในฐานะรัฐบาลด้วยนะคะวันนี้ครบถ้วนทุกประเด็นชัดเจนทุกมุมมองค่ะ ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านที่ติดตามรายการของเรามาจนถึงช่วงท้ายนะคะขอบคุณค่ะทุกๆการกดไลค์กดเลิฟกดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณค่ะ ทุกๆเสียงทุกๆความเห็นที่ส่งต่อกันเข้ามาด้วยถ้อยคำที่หลากหลายและด้วยถ้อยคำที่สุภาพด้วยนะคะวันนี้ ครบถ้วนทุกประเด็นแล้วก็ชัดเจนทุกมุมมองในเติมเต็มสาระน่ารู้นะคะเป็นช่วงหนึ่งของทางรายการทันข่าววุฒิสภานะคะวันนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะดิฉันอันธิยาเนติรพิศักดิ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย